บริษัท จี อี ดี และดีคอเจน จัดกิจกรรมชีวิตดีมีสุขครั้งที่ สี่ มอบยา อาหาร และโอกาสในการทำงานแก่ผู้ใช้ชีวิตในพื้นที่สาธารณะทั่วกรุงเทพ ภายในงานมีบริการตรวจสุขภาพ แจกอาหารเครื่องดื่ม และมอบเงินสนับสนุน หนึ่งแสน บาท พร้อมชุดเวชภัณฑ์ให้มูลนิธิกระจกเงา รวมมูลค่ากว่า หนึ่งจุดห้า ล้านบาท โครงการนี้จัดต่อเนื่อง สี่ ครั้ง ตลอดปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เพื่อยกระดับคุณภาพชีวิตและสุขภาพที่ยั่งยืน โดย จี อี ดี และดีคอลเจน ยืนยันจะสานต่อพันธกิจแห่งการแบ่งปันต่อไปในปีหน้า
ได้ครับก็วันนี้เป็นเอ่อเราอยู่ที่มูลนิธิกระจกเงานะครับก็เป็นกิจกรรมหนึ่งของทางเอ่อเอ่อของมูลนิธิกระจกเงาที่ดูแลสุขภาพตรวจสุขภาพประจำปีของทางมูลนิธิกระจกเงานะฮะก็เป็นเอ่อทางบริษัท ดีโคเจนนะฮะแล้วก็ จี ดี ก็ร่วมกัน สนับสนุนนะฮะโครงการมาก็คือเราก็เป็นทำมาเป็นครั้งที่สี่แล้วนะครับก็ครั้งนี้ก็คือเราก็นำเอ่อ อาหารเครื่องดื่มนะแล้วก็เวชภัณฑ์และรวมถึงการบริจาคเงินให้กับทางมูลนิธิด้วยนะครับก็หวังว่า เงินที่ให้ไปก็หรือว่าที่เราบริจาคร่วมกันเนี่ยสนับสนุนเนี่ยให้กับทางของมูลนิธิในการดูแลพนักงานของทางมูลนิธินะฮะแล้วก็คนที่อยู่ในรอบข้างหรือว่าคนผู้ป่วยคนที่ยากไร้นะครับหรือว่าผู้ที่ใช้สถานะ สถานที่สาธารณะในการดำรงอยู่นะครับ โครงการชีวิตดีๆนะฮะชีวิตดีมีสุขเนี่ยก็เป็นโครงการของทางของบริษัท จี ดี นะครับก็เป็น ร่วมกับของในบริษัทในเครือเราก็คือบริษัทดีโคเจนนะครับก็เป็น เราจัดมาตั้งแต่เดือนมิถุนาปีปีสองปีนี้นะฮะต้นปีก็ทำมาครั้งนี้เป็นครั้งที่สี่แล้วก็เป็นโครงการที่เราร่วมมือกับทางภาครัฐแล้วก็เอกชนนะฮะก็ดูโดยเฉพาะทางมูลนิธิกระจกเงานะครับก็ในการดูแล ผู้ที่อาศัยอยู่ใน ในทางในที่สาธารณะนะฮะก็จะไม่มีที่อยู่แล้วก็สนับสนุนกับทางของมูลนิธิกระจกเงา จ้างวานค่านะครับก็เป็นส่วนหนึ่งที่เรา ร่วมโครงการเพื่อจะพัฒนาเรื่องของชีวิต ของคนที่ ยากไร้นะครับแล้วก็พยายามสนับสนุนโครงการเนี่ยโครงการชีวิตดีมีสุขเนี่ยก็เป็นส่งมอบ พันธกิจในเรื่องของ ความแบ่งปันนะครับแล้วก็ในเรื่องของ การดูแลผู้ป่วยซึ่งเราก็บริจาคให้กับ ทั้งโครงการเนี่ยก็คือมากกว่า หนึ่งล้านห้าแสน บาทนะครับก็จะมีทั้งอาหารเครื่องดื่มนะแล้วก็กิจกรรมมีทั้ง ในเรื่องของการตัดผมด้วยนะฮะตัดเล็บแล้วก็มีเรื่องของการทำบัตรประชาชนนะฮะแล้วก็ดูแลตรวจสุขภาพของทาง คนที่ร่วมงานด้วยนะครับก็เป็นหลักๆแล้วก็ในเรื่องของ เวชภัณฑ์เราก็มีบริษัท มียาในบริษัทในเครือแล้วก็เรานำมาสนับสนุนก็ คิดว่าเป็นโครงการที่ดีนะฮะแล้วหวังว่าน่าจะ เราก็จะทำต่อเนื่องไปเรื่อยๆในอนาคตนะครับคือชีวิตดีมีสุขก็เป็นโครงการคือเราทำมาในอดีตอยู่แล้วนะฮะก็ปีนี้ก็เป็นปีเป็นหลายปีแล้วตั้งแต่ที่เราเริ่มมีบริษัทดีโคเจนขึ้นมานะครับก็เราก็จะเริ่มทำคราวนี้อนาคตเนี่ย ก็คือจะไปต่างจังหวัดมากขึ้นนะครับเพราะว่าเราก็ดูว่าทั้งเรื่องของน้ำท่วมเรื่องของอุทกภัยหรือว่าเรื่องของ สิ่งที่ลำบากไม่ใช่มีเฉพาะในกรุงเทพหรือว่าผู้ยากไร้อย่างเดียวแต่จะเป็นในหลายๆส่วนที่ที่เราไปไม่ถึงเพราะฉะนั้นดีโคเจนก็ บริษัทดีโคเจนก็จะไปนะฮะกับโครงการชีวิตดีมีสุขเพื่อสร้าง สุขภาพนะครับแล้วก็ ความ มีความสุขนะครับในการการมีชีวิตอยู่ในปัจจุบันนะฮะก็รวมถึงการบริจาคด้วยแล้วก็ทำกิจกรรมต่างๆเพื่อให้เขามีชีวิตที่ดีนะฮะก็ตรงกับเป้าหมายเราก็คือชีวิตดีมีสุขแล้วก็ถ้าเกิดในการที่จะติดตามก็เราก็สามารถติดตามได้กับ Activity หรือว่ากิจกรรมของของทางบริษัทนะครับในในในเว็บไซต์ของเราก็จะมีแล้วก็ใน Facebook ด้วยก็เป็น ของเว็บไซต์ชีวิตดีมีชีวิตดีๆนะหรือว่า Get Good Life นะก็สามารถติดตามได้แล้วก็เราก็ทำกิจกรรมอย่างนี้ต่อเนื่องนะครับก็ถ้าต้องขอบคุณทุกๆคนนะครับที่มาเป็นส่วนร่วมนะฮะในในพันธกิจของเราในการแบ่งปันความสุขแล้วก็สิ่งที่ดีให้กับ ประชาชนหรือว่าคนชาวไทยนะครับก็เป็นส่วนที่สำคัญที่ของบริษัท ที่ตั้งใจแล้วก็น่าจะทำไปทุกๆปี